แจ้งข่าวดีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนให้กับพี่น้องผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทั่วประเทศครับสำหรับมติครม.วันนี้นะครับ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเคาะแจกเงินเยียวยาพิเศษเพิ่มให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีก สี่ร้อย บาทครับเริ่มกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครม.เคาะเพิ่มเงินให้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเฟสห้าไม่เกิน สิบสาม ล้านคนอีก สี่ร้อย บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติโครงการของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.กระทรวงการคลังที่เสนอโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนระยะที่ห้า โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวนไม่เกิน สิบสาม ล้านกว่าคนนะครับณวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้ความช่วยเหลือจำนวน สองร้อย บาทต่อคน เป็นระยะเวลา สอง เดือนรวมเป็นจำนวน สี่ร้อย บาท ซึ่งกรอบวงเงินนี้นะครับมีทั้งหมด ห้าพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท ระยะเวลาในการดำเนินโครงการนี้นะครับ สอง เดือนก็คือตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเป็นเดือนกันยายนแล้วก็ ตุลาคมนะครับเป็น หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับการเติมเงินช่วยเหลือพิเศษนะครับเป็นการเพิ่มกำลังซื้อหรือเงินเยียวยาพิเศษนะครับให้คนละ สองร้อย บาทจำนวน สอง เดือนรวมกันก็เป็น สี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่ควบคู่ขนานกับมาตรการคนละครึ่งเฟสที่ห้าที่มีการดำเนินการเคาะอนุมัติในวันนี้เช่นเดียวกันส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นตารางการโอนเงินสิทธิประโยชน์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะครับก็ยังได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น ค่าน้ำค่าไฟฟรีค่ารูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภครวมถึงในส่วนของสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับก็ยังคงที่จะได้ใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เหมือนเดิมสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ตอนนี้นั่นเองสำหรับในส่วนของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลังอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือในส่วนของสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงก็จะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนขอบคุณข้อมูลแหล่งข่าวต่างๆครับและในส่วนของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ติดตามข่าวสารต่อไปครับ